ทำไม โอ้ อืมเปิดเอาเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเอาเอาเอาใส่ตุดใส่ตุดเอ๊ะ เอ๊ะตุด เอ๊ะเอ๊ะเอ๊ะเดี๋ยวเดินเชียวเดินเชียว เปิดก็ดีขึ้นสักนิดนะคะ เอ้ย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  อ้อนใจ นอนกัน นอน ตอนนี้ตัวที่ท้องแก่สองตัวนั้นแม่เอาไปไว้ในบ้านแล้วนะคะ เพราะว่าเผื่อแบบเขาจะคลอดลูกก็จะได้หาที่คลอดได้ในบ้าน แต่ถ้าอยู่ในกรงนั้นมันมันอยู่รวมกันหลายๆตัวนะคะ ก็เลยเอาเขาไปไว้ในบ้าน เหมือนไทเกอร์ วิสกัส สาเลียนคือจะปล่อยให้อยู่ในบ้านอยู่แล้วนะคะ ก็ แล้วก็มีบางตัวที่ยังปล่อยออกมาให้เดินเล่นอยู่สองสามตัวนั่นนะ ถึงปล่อยเขาก็ไม่ไปไหนนะคะ เขาก็จะอยู่บริเวณนี้แหละ เขาก็ ไม่เตลิดไปอื่น ก็ยัง อยู่ในรั้วบ้านดีตรงนี้แหละค่ะ อย่างน้อยก็คือแบบเราได้ปล่อยให้เขาออกไปเดินเล่นบ้างในรั้วบ้าน ได้กินได้เล็มยอดหญ้าบ้างอะไรแบบนี้นะคะ นั่นแหละแม่ว่าถ้าเกิดว่า บ้านนู้นอ่ะ พอทำรั้ว ทำตาข่ายอะไรเสร็จอะนะคะ มันมิดชิดมันปลอดภัย เวลาไปอยู่นะ แม่ก็สามารถปล่อยพวกเด็กเนี่ย เด็กในกรงเนี่ย ในช่วงกลางวันนะแม่ก็สามารถปล่อยให้เขาออกมาเดินเล่นในรั้วบ้านได้ ไม่ต้องอยู่ในกรงตลอดเวลา ถึงกลางคืนเราก็ค่อยเรียกให้เขาเข้ากรงมานอนในกรงในคอก กลางวันเราก็สามารถปล่อย ให้ออกไปแบบยืดเส้นยืดสายไปอยู่ข้างนอกได้ เพราะว่าพื้นที่มันก็ สองห้องอะนะคะ มันก็ค่อนข้างที่จะกว้าง บางทีก็หิวแต่ในคอกก็สงสารเหมือนกันเลยเนาะ ตอนนี้ก็ ยอดที่ช่วยเหลือเข้ามาค่อนข้างเงียบมากเลยอะค่ะ จากการคำนวณน่ะ เอ่อ ทุกสิ่งทุกอย่างน่าจะอยู่ที่ประมาณ หนึ่งหมื่น ต้นๆน่ะนะคะ เพราะเหล็กก็แพงมากอะ แต่ยอดบริจาคแบบไม่กระเตื้องเลย <laughs> ไม่ ไม่รู้ว่า จะ ทำได้สักแค่ไหนอะนะคะ คือจะทำให้มันแบบ มันเตี้ย ทำรั้วให้เตี้ยหมายถึงว่าไม่ต้องกั้นสูงมันก็ไม่ได้ เพราะแมวมันน้องๆลิงมันปีนออกอะค่ะ ก็เลยจำเป็นต้องทำให้สูง พอทำสูง ไอ้ตาข่ายอะค่ะ ตาข่ายเหล็กเนี่ย ตาข่ายเนี่ย มันก็ ใช้ ใช้ปริมาณค่อนข้างเยอะ เพราะบ้านมันสองหลังเนาะ แล้วกั้นสูง ก็จำเป็นต้องใช้หลายเมตร หลายม้วน ไหนจะเหล็กกล่องล่ะ ก็ต้องหลายเส้น ก็คือเหล็กก็ค่อนข้างที่จะแพง ทำให้งบประมาณเนี่ยมันค่อนข้างสูง เพราะบ้านสองหลัง <sighs> ขอความเมตตาให้เด็กๆด้วยนะคะ ท่านผู้ใจบุญ มีเงินพอที่จะไปซื้อตาข่าย ซื้อเหล็กก็จะลงมือทำทันทีเลยค่ะ เพราะว่า บ้านหลังนี้เจ้าของบ้านคนใหม่น่ะ เขาก็เร่งจะเอาบ้านเหมือนกัน เพราะเขาจะเข้ามารีโนเวทมาปรับปรุงบ้านใหม่อะค่ะ ต่างคนต่างก็จะเอาบ้าน <laughs> ไอ้เขาก็รีบจะให้เราออก ไอ้เราก็ยังไม่ได้ทำบ้านทางนู้น ชุลมุนในช่วงนี้ เมตตาเด็กๆด้วยนะคะ